สวัสดีครับเพื่อนๆช่องตุ่นตระกูลดั้งฟาร์มครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดู การทำสวน เกษตรที่ประเทศแคนาดานะครับ ว่าทำไม หิมะตก แล้วก็อากาศติดลบนะครับเขาถึงปลูก แตงปลูกพริก หรือว่าทำการเกษตรได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปติดตามกันเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ ที่ประเทศแคนาดาก็จะเป็น house นะครับ พลาสติกนะครับเป็น house ปิดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปติดตามกันเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็เข้ามาใน house แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า เขาจะทำยังไงนะครับเพื่อนๆ นี่ครับคือห้อง เครื่องนะครับ ห้องนี้ก็เหมือนกับ เครื่องทำน้ำอุ่นบ้านเรานะครับนี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ครับก็ทำความร้อนที่ ตัวนี้นะครับจะเป็น ระบบ เครื่องทำน้ำอุ่นอย่างบ้านเรานะครับแต่ว่าเครื่องใหญ่นะครับ ก็จะส่งน้ำร้อน มาทางท่อนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ออกไปข้างนอกนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เดี๋ยวไปดูข้างนอกครับเพื่อนๆนี่ครับ ท่อน้ำร้อนครับ ก็จะส่ง ทางท่อใหญ่ครับ นี่ครับ เข้าตรงนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ เป็นรางนะครับ เป็นรูปตัวยูครับยาวครับแล้วก็จะกลับมาที่ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับจะมีสองท่อนะครับเพื่อนๆท่อเล็กกับท่อใหญ่นะครับ น้ำก็จะหมุนเวียนอย่างนี้นะครับ ทำให้เกิดความ อุ่นในเฮาส์นะครับเพื่อนๆนี่ครับข้างบนก็มีครับเพื่อนๆ ท่ออยู่ทั้งทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับเขาถึง ทำเกษตร ได้นะครับช่วงหน้าหนาวนะครับแล้วก็ราคาก็จะดีด้วยครับเพื่อนๆนี่ครับ ใช้ระบบ น้ำอุ่นนะครับอยู่ในท่อตัวนี้ครับ แล้วก็ท่อข้างบนด้วยครับเพื่อน นี่ครับ ทำให้เกิดความอบอุ่นนะครับ นี่ครับการทำเกษตรที่ประเทศแคนาดาครับ ติดลบก็ยังทำเกษตรได้นะครับเพื่อนๆ ความร้อนเกิดจากน้ำนะครับที่อยู่ในท่อนะครับทำให้เกิดความอบอุ่นนะครับ นะครับแต่ว่าก็ต้องใช้งบสูงหน่อยครับเพื่อน สูงมากเลยแหละครับเพื่อน เพื่อนท่านใดชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ตุ่นตระกูลดั้งฟาร์มครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับเพื่อน